ครับป้าท่านผู้ชมครับผมกำลังตีแบดอยู่สนุกสนานเฮฮานะมีเพื่อนเศรษฐีผมนั่งอยู่ไม่อยากถ่ายรูปเดี๋ยวมันจะงอน <laughs> ผมตีแบดอยู่มันก็บอกว่าโอ้ทำไมผมแข็งแรงอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้ห่ามึงแข็งแรงจังเลยว่ะโอ้ตีได้ขนาดนี้เลยโอ้โหกูอิจฉามึงต้องเที่ยวโอ้ยทุกอย่างกูอิจฉามึงเห็นมึงตีแบดแข็งแรงมากเลยบอกเออกูไม่ได้บ้าเงินแบบมึงนี่หว่าไอ้ห่าเอาแต่เงินเอาแต่ทองไอ้ห่าแกจะใต้ห่ามึงยังบ้าเงินอยู่เลยมึงรู้ไหมกูเนี่ยณเวลาที่เอาเงินร้อยล้านมากองให้กูแล้วบอกอาจารย์ช่วยเขียนรูปให้หน่อยดิหกเดือนแล้วเอาเงินร้อยล้านไปเลยกูจะบอกว่าส้นตีนไอ้ข้ากูจะเอาไปทำเหี้ยอะไรเงินร้อยล้านเอามาทำหาอะไรทุกวันนี้กูพอเพียงของกูแล้วกูไม่จำเป็นต้องเอา ร้อยล้านไม่แลกความสุขกูไม่ได้ให้กูหยุดหกเดือนไม่เอาไม่คุ้ม ไอ้เพื่อนผมมันบอกว่าไงรู้ไหมอาจารย์ บ้าเหรอ เป็นผมเนี่ยหกเดือนอ่ะไม่ต้องร้อยล้านหรอกไอ้ห้าแปดแสนผมก็เอาเลย แม่เจ้าแม่เจ้าเอาถ้ามึงเอาเงินเลยมึงไม่เอาสุขภาพไม่เอาความสุขมึงเอาเงินมึงก็ได้เงินไปนะ ดูดิวิธีคิดคนคนนึงเอาเงิน แสนมันเอาแล้วเท่าไหร่มึงเอาแล้วขอไม่ได้เงินมันเอาแต่ผมไม่เอา นะฮะผมเอาสุขภาพแล้วก็เอาความสุข